ครับและเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับร้านสาครพาณิชย์เราเนี่ยก็มีแมสผ้ามาจัดจำหน่ายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลายพรางของกรมป่าไม้นะครับลายพรางของกรมอุทยานนะครับเอาใจพิเศษสำหรับท่านที่ชอบลายพรางของทหารนะครับและสีพื้นเรียบๆแบบนี้นะครับแมสผ้าของร้านสาครพาณิชย์เรานะครับผมจะเป็นแมสผ้าแบบสามชั้นนะครับด้านนอกจะเป็นลายที่เราบอกท่านไปนะครับส่วนสองชั้นด้านในจะเป็นผ้าคอตตอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่าสวมใส่แล้วเนี่ยสามารถระบายอากาศได้ดีนะครับไม่อึดอัดเวลาสวมใส่นะครับผมทั้งสามแบบนี้นะครับผมเป็นผ้าแบบสะท้อนน้ำนะครับผมป้องกันอย่างดีเลยนะครับสำหรับท่านที่กลัวว่ามีคนไอจามนะครับอยู่ใกล้ๆท่านแล้วเนี่ยจะได้รับเชื้ออะไรไปหรือเปล่านะครับผมหากท่านใดที่สนใจแมสผ้านะครับผมรายต่างๆเหล่านี้ก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของร้านสาครพาณิชย์เลยครับ